ก็ใจตรงกันไหม ไอ้หนูเนี่ยเอาซักโอ้จบยังซักหนูจบยังซักหนูสุจบยัง
ผมถามนิดนึงนะครับหลวงตาคือ
อ่าได้ได้
ทำไมทราบว่าตัวเองมีอัตตาเยอะครับ
คือตอนที่ดูจิตอะค่ะ ดูกายดูจิตอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า มีอัตตาอีโก้เยอะมีอะไรคือเห็นเห็นหมดเลยเห็นข้อเสียทุกๆอย่างอย่างเงี้ยคือมันเห็น
สาธุ ครับ
ค่ะ
แล้วจัดการกับมันยังไงครับข้อเสียตรงนั้น ใช้ชีวิตยังไงครับคือคือเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับเพราะว่า คือถ้าคนที่มีความเป็นธรรมก็จะเห็นกิเลสตัวเองเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับคราวนี้ คืออันนี้แชร์กันนะฮะตอนปฏิบัติก็รู้สึกว่าระวังไม่ให้ตัวเองมีกิเลสพยายามคุมมันถึงที่สุด จนมันแบบเหมือนมันไม่กระดิกออกมาแล้วอยู่ๆมันหายไปแล้วมันกลับออกมาอีก ใช่ไหมครับไม่ไม่ทราบว่ามีมีมีอย่างนี้บ้างไหมมีประสบการณ์อย่างนี้บ้างไหมครับหมายถึงว่าพยายามคุมกิเลสมีใช่ไหมครับ
คือของสัวค่ะเป็นสายโทสะจริต
ครับ ครับครับ
เอ่อเลยรู้สึกว่ามันดูง่าย
อ่าฮะ
มันไม่เหมือนเอ่อประเภทอื่นๆนะคะที่คืออย่างโทสะโกรธหรืออารมณ์แรงๆอย่างเงี้ยมันเลยดูง่ายมันเป็นข้อเสียที่มันเห็นเลยอะค่ะเห็นชัดอย่างเงี้ยค่ะ
โทษนะครับหมายถึงว่า คือทางคุณสุเนี่ยได้แบบมีงานประจำมีอะไรไหมครับส่วนใหญ่โทสะนี่คือในที่ทำงานหรือว่าที่บ้านอะไรยังไง
อันนี้ก็เป็น interior
อ๋อครับครับ
เป็น interior
กับกับ
เป็นมีงานอยู่
ลูกค้าหรืออะไรยังไงครับที่มีโทสะ
คือโทสะจริตนี่คือเป็นมาตั้งแต่เด็ก
หมายถึงว่ากับที่บ้านกับคนใกล้ตัวเหรอฮะ
เอ่อกับ กับคนนอกจะไม่แสดงออกแต่แสดงออกกับคนในบ้านเงี้ยค่ะ
อ่าแล้ววีดบึ้มบ้างไหมครับหมายถึงพ้นมาทางกายวาจาใจไหมครับ
กับคนนอกไม่มีค่ะ
แต่ว่าคนในมีใช่ไหมฮะคือถ้าอยู่ภายใต้อิทธิพลของเราก็จะจัดการ คือคือ อันเนี้ยอันเนี้ยคุยคุยคุยกันนะครับผมคือ ที่ที่ที่อยากกลับเรียนหลวงตาก็คือเหมือนกับว่า บางครั้งเนี่ยน้องเขาสามารถเห็นเห็นตัวเองได้ชัดแล้วแค่การปล่อยวางเนี่ยเป็นยังไงซึ่งซึ่งผมอะพยายามหามาตลอดเพราะเรายังไม่สิ้นกิเลสเราพยายามคุมตัวเองจนแบบมันหายไปแล้วอยู่ๆเดือนสองเดือนมันโผล่มาใหม่ผมก็ตกใจเอ้ามันไปยังไงจนแบบว่าเนี่ยที่แต่ว่าน้องเขาอาจจะสบายกว่าคนอื่นตรงที่ว่าเขาเห็นข้อเสียตัวเองซึ่งคนทั่วไปจะไม่มีความเป็นธรรมกับตัวเองข้อดีจะเห็นแต่ข้อเสียจะไม่เห็นแล้วต้องมาถามหลวงตาพอองค์องค์หลวงตาชี้พอองค์หลวงตาชี้ปุ๊บเนี่ย เขาต้องไปดูจนกว่าจะเจอนานๆ เขาก็เลยคิดว่าเขาหมดกิเลสแล้วแต่ว่าน้องอาจจะเห็นตามความเป็นจริงได้เยอะมากว่าเรามีข้อเสียยังไงดียังไงจนแบบพยายามหาทางปล่อยวางคือละกิเลสจริงๆจนเข้าใจคือยอมรับไปเลยอย่างเงี้ยซึ่งน้องเขามีการยอมรับตัวเองอยู่แล้วแต่ว่ามันยอมรับถึงขั้นสุดเนี่ยผมว่าอาจจะได้มาเจอหลวงตาก็อาจจะเป็นคือ อันนี้แชร์กันนะครับเพราะว่าผมอ่ะก็เหมือนเห็นอยู่ตามตาอย่างเงี้ยมีกิเลสอยู่เงี้ยก็เห็นตัวเองอยู่เงี้ย บอกพ้นทุกข์แต่ว่าผมเคยเจอกับหลวงตาอันนี้แชร์ให้น้องฟังนะฮะ พอวันนั้นจิตรวม ไม่มีกิเลสไปเจ็ดวันตกใจมากเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่กระเพื่อมสักอย่างราคะโทสะไม่มีเลย แล้วก็ มันไม่ไม่เข้าใจเหตุผลอยู่ๆมันก็วางไปแล้วแล้วมันหลับตื่นมาเอาวันนี้ก็ยังไม่มีจนวันที่แปดวันที่เก้ามันค่อยรู้สึกขึ้นมาเราก็ไม่เข้าใจเหตุผลว่ามันเป็นอะไร แต่ พอภายหลังเนี่ยพอมันเริ่มมาอยู่กับอารมณ์ต่างๆเฮ้ยเราทำไมมันกลับมามีกิเลสอีกแล้วมันไม่เข้าใจเหตุผลว่าเอาแล้วแต่แต่ผมเป็นคนไม่เชื่อตัวเองว่าเราอยู่ๆมันจะหมดกิเลสได้เพราะเราไม่ได้รู้เรื่องเราก็โลกโลกอย่างเงี้ย จนแบบ พอกลับมาแล้วผมพยายามหาเหตุผลว่าการปล่อยวางเป็นยังไงเพราะว่าเวลาเราโลกก็โลกเลยแต่เวลามาหาหลวงตามันปล่อยวางได้ง่ายมากชึบเลยเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้มันเหมือนแบบมีออปชั่นเสริม แต่ว่าพอผมกลับไปจนเข้าใจว่ามันอยู่ภายใต้ร่มเงาของครูบาอาจารย์เหมือนกับ เวลาเราไปทำงานอะไรมีอาจารย์ช่วยงานมันก็ง่ายแต่เวลาเรากลับไปอยู่กับบ้านคืออันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้มีสภาวะธรรมที่มันบีบคั้น เหมือนกับแค่แค่เรารู้ว่าเรามีกิเลสอยากมาหาธรรมหลวงตาบอกปล่อยก็จบอ้าวเออก็บอกแต่บางครั้งวิบากเราที่ทำมาอาจจะต้องอยู่กับคุณพ่ออย่างนี้คุณแม่อย่างนี้เมื่อไหร่เรายอมรับได้ปึ้ง เราก็ปฏิบัติกับท่านได้อย่างตามธรรมชาติเลยพอยอมรับปุ๊บจิตมันก็สงบมันก็เคลียร์ได้ผมพอผมเข้าใจอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกอ๋อที่หลายๆคนชี้องค์หลวงตาชี้ปุ๊บเป็นธรรมไปเนี่ยกลับไปบ้านมีปัญหาเพราะมันไม่ยอมรับความจริงคิดว่าตัวเองอะเป็นธรรมไปแล้วฉันปล่อยวางฉันบรรลุธรรมไปแล้วฉันถึงที่สุดแล้วกลับไปบ้านไปมองคนอื่นหยาบหมดเลยแต่จริงๆแล้วพุทธเจ้าเนี่ยท่านเมตตาแม้แต่เปรตอสุรกายสัตว์นรกผมผมอาจจะเข้าใจอย่างนี้แต่ผมไม่เข้าใจสภาวะการปล่อยวางข้างนอกเนี่ยเราปล่อยวางยังไงเราถึงปฏิบัติได้ตามธรรม พออ๋อยอมรับความจริงเพราะวิบากเราอะ เราจะมองแต่คนอื่นไม่ดีแต่เราไม่รู้ว่าวิบากอะไรทำไมเราต้องมาอยู่กับคนไม่ดีครั้งหนึ่งเราเคยเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ปฏิบัติผิดพอมันมีความเข้าใจอย่างเงี้ยมันเหมือนปัญญาทางศาสนาแต่อะไรที่พุทธเจ้าสอนเนี่ยมันโผล่ขึ้นให้รู้หมดเลยพอเรายอมรับพอยอมรับแล้วตัวตนก็หายไปเพราะว่าเราก็ไม่ไม่ไปดูดไปผลักทั้งอารมณ์ภายในทั้งภายนอกเพราะมันปล่อยวางวิญญาณตัวเองวิญญาณคนอื่นก็เรื่องเล็กละ ก็เลยอ๋อผมผมเข้าใจอันนี้แชร์กันก็คือตอนนั้นที่ผมไอ้เนี่ยได้เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าทำยังไงเราถึงจะปล่อยวางกลับมาเป็นอย่างนี้ได้ ซึ่ง คือเพราะว่าการปล่อยวางเนี่ยเหมือนเหมือนกับเราเจอสภาวะธรรมที่ดีที่สุดที่องค์หลวงตาบอก แล้วพอกลับไปแล้วมันไม่ปรากฏอีกเราวางไม่ได้อีกเนี่ยมันจะวุ่นวายใจแต่ถ้ายอมรับความจริงได้ก็จบก็เหมือนการปล่อยวางง่ายที่สุดก็คือพยายามเป็นคนดีในทุกสถานการณ์มันคือการปล่อยวางละแต่ถ้าเรายอมรับได้เนี่ยมันจะสงบเองแล้วมันจะทำดีได้เพราะเพราะว่าผมจะรู้สึกตอนตอนตอนที่ผมมีปัญหาคือตอนนั้นยังยังไม่ค่อยเข้าใจทำ มันจะรู้สึกว่า เวลาเรา จิตมันดีๆผ่องใสเนี่ยมันจะปฏิบัติกับทุกคนถูกต้องแต่ว่าจิตเราไม่ถูกเนี่ยมันทำผิดเพี้ยนไปหมดเพราะว่าการปล่อยวางคือการยอมรับสถานการณ์ทั้งบวกทั้งลบเนี่ยเราไม่ยอมรับ ซึ่งก็คือการผลักไสอารมณ์ไม่ดีกับการหลงติดในอารมณ์ที่ดีนั่นเองเราก็ปฏิบัติกับคนดีไม่ดีแตกต่างกันแต่ถ้าเรายอมรับตามความเป็นจริงคือเรายอมรับทั้งบวกทั้งลบเนี่ยไม่ดูดไม่ผลักที่องค์หลวงตาชอบพูด ก็ก็เลยมันก็เลยปุ๊บ ก็เลยเป็นอย่างนั้นเลย อันนี้ก็คือแชร์กันนะครับว่าว่าที่องค์หลวงตาเป็นห่วงเนี่ยเพราะว่าผมก็เป็นผมผมก็เป็นก็ป่วยก็หลายๆคนก็เป็นอย่างน้องอย่างใครที่ปฏิบัติธรรมอ่ะเพราะว่าพอองค์หลวงตาแนะนำปุ๊บ มันก็ปล่อยวางได้ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือเลยเพราะว่าเฮ้ยอยู่บ้านมันไม่เอ้าทำไมมันปล่อยง่ายต่อหน้าน้องก็อาจจะน้องน้องสาวก็อาจจะเข้าใจผิดกลับไปก็เลยเอ้เราปล่อยวางแล้วเรา เราเราทำถูกแล้วนะเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่เข้าถึงธรรมแล้วนะอะไรเงี้ยก็อาจจะเข้าใจผิดแต่ว่ามันปล่อยวางแค่ขณะจิตนี้แต่ว่าขณะจิตอื่นๆที่เราประสบตามกรรมเราเนี่ยเรายังไม่ได้ปล่อยฉะนั้นเราก็ต้องเอาชนะในแต่ละอันแต่ละอันที่จะปล่อยได้เพราะปล่อยได้แล้ว ที่ผมมั่นใจว่าที่ผมปฏิบัติถูกนะฮะเพราะว่าทางโลกทางธรรมเนี่ยมันเจริญเข้าไปมันยิ่งเข้าใจคนอื่นไปมากเลยทั้งคนดีไม่ดีแล้วก็รักเมตตาเขาแล้วเข้าใจเหตุเข้าใจผลเพราะเมื่อก่อนผมก็เหมือนหมดกิเลสแต่มันไม่เข้าใจโลกเหมือนหลวงตาว่าว่า ว่า ทำไม อะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีกิเลสไม่เห็นกิเลสตัวเองเพราะมันเหมือนเราทำให้เราปิดให้มันจบเพราะเราไปเอาผลสิ้นกิเลสแต่เราไม่ได้เข้าใจโลกเลยแต่ว่าถ้าเข้าใจโลกเนี่ยยอมให้โลกมันเป็นเนี่ยเราก็เลยเห็นโลกตามความเป็นจริงแล้วก็ปฏิบัติตามโลกได้ แล้วก็ไม่ได้มาห่วงว่ามีเราหรือไม่มีเราเพราะว่า มันกลมกลืนไปกับโลกเพราะเราก็ยังอยู่เรายังไม่ตาย แต่ว่าเราก็เป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับเราไม่ไม่เกี่ยวกับธรรมชาตินะฮะอันนี้แชร์นะครับหลวงตาเผื่อองค์หลวงตามีอะไรไม่ทราบว่าน้องมีอะไรไหมครับอันนี้พี่พูดอาจจะถูกไม่ถูกตามความเห็นนะอันนี้แชร์กันเดี๋ยวน้องมีอะไรเสริมหรือแนะนำพี่หน่อยคือพี่เข้าใจว่าตอนนี้ก็คงโอเคแล้วแหละ หมายถึงว่าก็ก็คงเข้าใจธรรมแล้วก็น้องเป็นคนที่มีความเป็นธรรมหมายถึงว่าตัดสินตัวเองได้คนที่เห็นข้อเสียของตัวเองเนี่ยอันนี้พี่เป็นผู้พิพากษานะมีน้อย ซึ่งถ้าเกิดสามารถเห็นได้แสดงว่าใจเป็นธรรมระดับหนึ่งมันก็เหลือแค่เคลียร์กับวิบากตัวเองแค่นั้นเอง นะฮะอันนี้จะขอโอกาสหน่อยครับหลวงตา
คือจริงๆเรื่องข้อเสียอะค่ะของตัวเองอะ ความรู้สึกหนูนะหนูว่าคนทุกคนอะคนรอบตัวของเราอะเขาจะบอกเราอยู่แล้วในระดับหนึ่งอยู่ที่ว่าเราอะจะฟังเขาไหมแล้วเอามาพิจารณาตัวเองอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยคือส่วนหนึ่งแล้วพอเราได้ยินอะไรที่มันเป็นสัญญาณที่เขาบอกมาเงี้ยก็คือเอามาดูเลยว่าการกระทำของเราอะมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็หนูว่ามันก็คือการรีเช็คกันอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งเป็นคนใกล้ตัวในในบ้านเราอะค่ะคือเขาเขาก็พูดตรงๆอยู่แล้วเขาไม่มีมา มาเฟกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าเรา ไม่ปฏิเสธอะมันก็คือความจริง ค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ
เนี่ยครับหลวงตาที่ผมอยากกลับเรียนหลวงตานะฮะส่วนใหญ่เวลาคุยกันเนี่ย คนน้อยคนนะครับหลวงตาที่จะยอมรับได้ตรงๆว่าตัวเองผิดต่อให้สามีภรรยาหรือพ่อแม่ลูกนี่คือน้องเขาเป็นคนยอมรับความจริงได้ซึ่งอันนี้ผมถือว่าเขามีบุญวาสนาเก่านะหลวงตาการที่จะยอมรับข้อด้อยของตัวเองได้อันนี้คือใจมันเป็นธรรมมากเลยอันนี้ผมกลับเรียนหลวงตาแล้วก็ อนุโมทนากับน้องด้วยนะฮะซึ่ง <laughs> พอดีพี่ก็เพิ่ง อยู่กับหลวงตามาหลายปีแล้วก็เพิ่งเข้าใจเรื่องการปล่อยวางได้ชัดๆเมื่อไม่นานมาเนี้ยฮะ เมื่อก่อนก็แบบ ลุ่มๆดอนๆน่าจะสิบกว่าปีแล้วนะน้องมาแค่วันเดียวนี้ถือว่า <laughs> แถมแถมหาที่ว่างด้วยไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ว่าตั้งใจมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะคือหนูขออธิบายคือ หนูอ่ะ พ่อแม่พาเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆอะค่ะปสองปสามก็คือถือศีลแปด คือเหมือนที่บ้านเขาพา เข้าอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่าหนูพยายามหาอาจารย์ที่จะ สอนให้แก้ให้มันตรงกับปัญหาของหนูอะแต่ว่า หนูหายังไม่เจออย่างเงี้ยค่ะ จนมาเจอหลวงตาก็เออมัน คือแต่ละท่านอะท่านแก้ปมในปัญหาของหนูอะคือแต่ละท่านอะท่านแก้ทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างจนมาเจอหลวงตาก็คือแก้ในณตอนนี้จากภาพรวมทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ
หมดแล้วครับหลวงตา
คือก็ถือว่าเป็นผู้ที่ ตั้งแต่เด็กสามขวบก็ถือศีลแปดแล้ว
ประมาณ สิบกว่าขวบอะค่ะสิบ
ออกจากขวบก็ถือศีลแปดแล้วหาแสวงหาครูบาอาจารย์แล้วที่เป็นเลิศที่จะแก้ความทุกข์แก้ปัญหาของใจได้
ต้นๆ
ยังไม่เจออาจารย์ที่แท้จริง เพราะฉะนั้น ปัญหาความทุกข์ทางใจคงมีมานาน ข้ามภพข้ามชาติแต่แสวงหาครูบาอาจารย์ที่แท้จริงไม่เจอที่สามารถแก้ปัญหารวบยอดให้ได้ มันก็ได้แต่ว่าลิดรอนกิ่งก้านสาขาไป แต่ไม่ได้ขุดรากถอนโคน เหมือนต้นไทรอ่ะก็พยายามมันแตกกิ่งก้านสาขาก็พยายามฟันมัน ในขณะจิตที่นั่น เขาเลยปฏิบัติสุดท้ายก็มาเลือกวิธีที่ทั้งการพิจารณากายทั้งการพิจารณาจิตทั้งโคจะทำมาหมดแล้วทั้งบริกรรมทั้งการพิจารณากายทั้งการพิจารณาจิตและสุดท้ายก็ตามดูจิต ก็คือ ขณะตามดูจิตก็คือลิดรอนกิ่งก้านสาขาที่ ที่ กิเลสตัณหาเป็นความยึดในปัจจุบันขณะ ก็ตามดูตามดูจิต แล้วก็ จนกระทั่งไปพบท่าน อีกท่านหนึ่งที่บอกว่าไม่ใช่ตามดูอย่างนั้นให้หยุดดูหยุดแล้วก็ดูไม่ใช่ว่าตามดู หยุดแล้วก็ดู หยุดไม่ใช่ว่าตามดูจิตแต่หยุดดูจิตหยุดแล้วก็ดูจิตไม่ใช่ตามดูจิตไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยก็คือลิดรอนกิ่งก้านสาขา ของต้นไทรเหมือนกับต้นไทรใหญ่แต่ไม่ได้ขุดรากถอนโคน ซึ่งตอนแรกหนูก็มานี่เขาก็บอกว่าทุกคำสอนก็เหมือนหลวงตาหมดเลย เพราะว่าที่เขาฟังจาก YouTube มานะฟังตาจาก YouTube ก็บอกว่ามันเหมือนกัน แต่ หลังจาก ที่เขาเข้าใจเรื่องการปล่อยวาง มันก็จะรู้ว่ามันไม่เหมือนกัน เพราะว่าไม่ใช่หยุดแล้วก็ดูจิต แต่หยุด ที่จะดูจิต ไม่เหมือนกันไม่ใช่หยุดแล้วไปดูจิต แต่หยุดที่จะดูจิตและหยุดที่จะทำอะไรให้เป็นอะไรโดยสิ้นเชิง เพราะ ถ้าคุณยังพยายามทำอะไรเป็นอะไร ก็จะเป็นอวิชชาเรื่อยไป เป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังเป็นสังขารปรุงแต่งในปฏิจจสมุปบาทเรื่อยไป สุดท้ายเขาก็ ยังงงๆตอนแรก งงๆว่าตามดูจิต หยุดแล้วก็ดูจิตดูกาย แล้วก็ มาเจอหลวงตาคือ หยุดที่จะดูจิตดูกาย เขาก็เลยงงๆก็เลยเล่าเรื่องหลวงปู่องค์หนึ่ง ที่หนูก็ไม่ได้เล่าเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ที่มันไฮไลท์ก็คือตรงนี้ที่หนูเขาฟังแล้วเข้าใจ เรื่องหลวงปู่องค์หนึ่ง เอาเล่าซิตรงเนี้ยเอาหนูเล่า
หนูขอสรุปสั้นๆได้ไหมหลวงตา
เออได้ได้ได้เอา
ก็คือหลวงตาบอกว่าเอ่อหลวงปู่รูปนั้นอายุ พรรษาอายุประมาณเก้าสิบกว่าหรือเปล่าคะ
เออเออ
ประมาณนั้นนะคะแล้วเหมือนท่านพูดกับหลวงตาว่าท่านปฏิบัติมาทุกๆทางแล้วทำมาหมดทุกๆทางแล้ว ยังไม่เห็นพระนิพพาน หลวงตาก็เลยบอกว่า เอ่อหลวงตายังไม่ได้หยุด ใช่ไหมคะ
หลวงปู่องค์นั้นยังไม่หยุด
แล้ว พอ หลวงปู่ได้ยินท่านก็เลยหัวเราะแล้วก็ เหมือนเข้าใจ ว่าที่ผ่านมาก็คือ เนี่ยแหละมันคือต้องหยุด หยุดปรุงแต่งสิ่งต่างๆก็จะเจอพระนิพพาน ค่ะ
แล้วก็ไฮไลท์ก็คือ หนูเขาก็เลยว่า อ๋อ หยุดนี่มันคือการปล่อยวางนั่นเอง ก็บอกว่าใช่แล้ว ก็เลยเข้าใจว่า สุดท้ายเนี่ยการปล่อยวางก็คือหยุดปรุงแต่งโดยสิ้นเชิงเตสังวุปะสโมสุโข ก็เลยยกพุทธพจน์ บอกกับหนูว่า ผู้ใดหยุดการปรุงแต่ง ก็จะถึงซึ่งความสุขอย่างยิ่งนั่นแหละคือพระนิพพาน หรือนัตถิสันติปรังสุขขัง พระนิพพานคือความสงบสันติ จากความปรุงแต่งโดยสิ้นเชิง ไม่ใช่ปรุงแต่งให้เป็น แต่หยุดที่จะปรุงแต่งให้เป็น เขาจึงรู้ว่า คำสอน ต่างๆมันจะเหมือนกัน แต่ที่สุดแล้ว ไม่เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าคำสอนใครดีกว่าใคร ใครก็ได้ที่สอนแล้วเราหยุดปรุงแต่ง มันก็จะเป็นเตสังวุปสโมสุโข ได้ทั้งหมด ผู้ใดหยุดความปรุงแต่งได้ ผู้นั้นจะถึงซึ่งความสุขนี่แหละคือพระนิพพาน เพราะฉะนั้นใครก็ได้ หรือทำใดก็ได้ แม้แต่เด็ก เด็กๆที่พูดขึ้นมาแล้ว ทำให้เราหยุดปรุงแต่งได้ ก็ใช้ได้หมด เขาว่า มีเรื่องเราว่ามีท่านหนึ่งพยายามมีพระท่านหนึ่งพยายามจะปฏิบัติ ด้วยความปล่อยวาง ปฏิบัติอย่างไรก็ปล่อยวางไม่ได้ หยุดปรุงแต่งหยุดยึดถือไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองห่วง ก็เพียรปฏิบัติยังไงก็ หยุดปรุงแต่งหยุดความรักความชังไม่ได้สิ้นความรักความชังไม่ได้ในปัจจุบันขณะ ติดอยู่ในความรัก ในความชัง บังเอิญเดินผ่าน ร้านอาหารที่ก็มีเพลงร้อง เสียงร้องเพลงออกมาจากผู้หญิงนักร้องผู้หญิงว่า ไม่รักกันแล้วจะอยู่กันทำไม สิ้นรักกันแล้วแล้วจะอยู่กันไปทำไม แค่ฟังแค่นี้ ท่านสะดุดกึกเลย ท่านพยายามปล่อยวางมา นานแสนนานวางไม่ได้ เมื่อมันสิ้นรักทุกอย่างแล้ว มันก็ มันก็คือวางไปแล้วในตัว เพราะสิ้นรักแล้วจะอยู่ด้วยกันไปทำไม ท่าน ก้มกราบ ไปทาง ร้านอาหารที่มีเพลงนั้น ดังนั้นน่ะ ทำใดก็ตามในปัจจุบันขณะ ทำให้เราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นได้ นั่นแหละคือธรรมแท้ แต่ธรรมใดก็ตาม ไม่ว่าจะดีเลิศประเสริฐปานใดในการสอนในการบรรยาย แต่ยิ่งทำให้เรายึดมั่นถือมั่นในสภาวะธรรมใดๆก็ตาม อันนั้นไม่ใช่ธรรมแท้ เป็นธรรมปลอม เหมือนดังที่หลวงปู่มั่นภูริโตพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่ว่า ธรรมใดถ้ามีผู้เสวย เป็นธรรมปลอมหมด
จบ ที่ใจ รู้ซื่อๆจบ ที่ใจ